จังหวัดลพบุรีประชุมคณะอนุกรรมการนะครับในการจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อเตรียมการจัดพิธีอย่างสมพระเกียรติครับ ที่ห้องประชุมชั้น 3 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์พระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเจ้าอาวาสวัดกวิสรารามราชวรวิหารประธานฝ่ายสงฆ์ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการประชุมคณะอนุกรรมการอำนวยการจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้แทนนายอำเภอผู้เกี่ยวข้องร่วมประชุมครับ ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้ประกาศนะครับในการเตรียมการประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดกวิสรารามราชวรวิหารตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีในวันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคม 2567 เลิกเวลา 14:49 น.พิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 2567 เลิกเวลา 17:09 น.ครับและวิธีเวียนเทียนสมโภชพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2567 เลิกเวลา 12 นาฬิกา ณ อุโบสถวัดกวิสรารามราชวรวิหารจังหวัดลพบุรี สำหรับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดกวิสรารามราชวรวิหารตั้งอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถวัดกวิสรารามราชวรวิหารสร้างขึ้นพร้อมกับการก่อสร้างวัดนะครับในช่วงสมัยอยุธยาตอนต้นเพื่อใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภคภายในวัดและน่าจะได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ลักษณะของบ่อน้ำเป็นรูปแปดเหลี่ยมบริเวณขอบบ่อกรุด้วยอิฐถือปูนขนาดความกว้าง 2 เมตร 35 เซนติเมตรความลึกประมาณ 5 เมตรครับ